ายคนสงสัยว่าถ้าเราอดข้าวเพื่อให้ได้กินขนมโอ้ยกินของที่เราชื่นชอบ แต่แคลอรี่ไม่เกิน แบบนี้จะทำได้ไหมนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมมาบอกให้ จริงๆแล้วหลายคนนะครับยังมีความเข้าใจแบบผิดๆนิดนึงนะครับว่าถ้าเรารับแคลอรี่อยู่ในเกณฑ์ที่ดียังไงยังไงเราก็ไม่อ้วนขึ้น เพราะว่าเรารับเข้ามาเราใช้ออกอุ้ยมันสมดุลกัน หรือบางทีถ้ารับเข้าน้อยแล้วใช้ออกเยอะๆก็ผอมลงอยู่แล้ว เอาจริงๆกฎหลักของ calorie deficit มันก็ใช่ครับ แต่มันมีอีกหนึ่งกฎที่ปกครองโลกใบนี้เช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ you are what you eat นั่นเองครับ คุณกินอะไรคุณก็ได้ผลลัพธ์แบบนั้น ถ้าเกิดว่าคุณแทบไม่ได้กินข้าว หรือไม่ได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์เลย คุณก็คงมีสุขภาพไม่ดีเผลอๆหุ่นดีคุณก็ปั้นไม่ได้ เพราะสิ่งที่คุณรับเข้ามามันเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์และไม่ค่อยมีคุณภาพครับ ก็คือพวกขนมนมเนยที่คุณอยากกินนั่นแหละ แม้ว่าเราจะกินแคลอรี่อยู่ในเกณฑ์ดี แต่ถ้าสารอาหารดีๆและมีประโยชน์ทั้งห้าหมู่ไม่ตอบโจทย์ ผมบอกเลย จบเลยนะครับ คุณไม่สามารถมีสุขภาพดีแล้วรูปร่างดีได้หรอก ดังนั้นผมก็เลยอยากให้เราปรับเถอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่สมดุล ขนมนมเนยเราก็ยังกินได้ครับ เพียงแต่เราก็ต้องกินอยู่ในเกณฑ์ที่มันโอเค ไม่ได้มากเกินไป แล้วก็เจียดแคลอรี่ที่เราพึงควรได้รับไปให้กับสารอาหารทั้ง ห้า หมู่ด้วย โอเคไหมครับ และที่สำคัญก็อยากให้เราออกกำลังกายด้วยครับทำทั้ง weight training ทั้ง cardio เพื่อดูแลรูปร่างให้ฟิตให้ firm แล้วก็สามารถลดไขมันได้ไปในตัว เพียงเท่านี้เราก็สามารถมีสุขภาพดีและหุ่นดีได้แบบง่ายๆสบายๆแล้ว ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ